น่าสงสารจังเลย คงลำบากน่าดูเลยเนาะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ออมเล็ตเดี๋ยวเราไปกินนมกันนะ
มีนมกินด้วยเหรอ นมของเราหมดแล้วด้วย
กินนม Dmalt อร่อยมากเลย
นัดนัดได้เวลากินนมแล้วลูก อ่านัดกินนมก่อน
พี่นัทพลังงานแน่นอย่างเงี้ยเพราะมีนม Dmalt เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะพลังงานเหลือล้นจริงๆพี่นัท
ทำไมเพื่อนๆมีนม Dmalt กินกันทุกคนเลย ของออมเล็ตไม่มีเลย น้ำก็มีกิน นัดก็มีกิน นัดกินไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วยเก่งมากเลย อยากกินบ้างจังเลย ไม่มีอารมณ์เล่นแล้ว
ที่บ้านเราเหลือเต็มเลยจะกินไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปบอกพ่อเราก่อน
โอเค
การที่ออมเล็ตไม่มีนมออกมากินกับเพื่อนๆทำให้ออมเล็ตเกิดความรู้สึกเซ็งน้อยใจก็เลยเดินกลับเข้าบ้านคนเดียว อ้าวกลับมาแล้วเหรอออมเล็ตทำไมเดินเป็นเต่างอยอย่างนั้นนะฮะหงอยมาเลย เป็นอะไรอะลูกพ่อฮะเซ็งอะไรเนี่ย
เพื่อนๆกินนม Dmalt กันออมเล็ตไม่มี
จริงด้วยดินมหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า หนูเลยไม่ได้เอานมออกไปกินกับเพื่อนๆใช่ไหมล่ะ
ออมเล็ตหิว ออมเล็ตอยากกินนม Dmalt มากเลย
คงจะเห็นเพื่อนๆกินกันแล้วตัวเองไม่ได้กินนะดิใช่ไหม อืมไปงั้นเดี๋ยวไปซื้อ ซี เจ ปากซอยหน้าบ้านเราดีกว่าปะ แม่ปล่อยให้นมหมดตู้ได้ยังไงเนาะไปมาลูก
ขอตังค์หน่อยจ้า ขอตังค่าขนมให้ลูกหน่อยจ้า ลูกฉันหิวจ้ หิวข้าวไหมลูก
พ่อเอ็มพ่อเอ็มดูนั่นสิ
อะไรอะลูก
ทำไมน้องเขาต้องมานั่งตรงนี้
อ๋อ น้องเขาอะลำบากลูก เขาอะเป็นขอทานนะ น่าสงสารเขานะลูก
น่าสงสารจังเลย คงลำบากน่าดูเลยเนาะ
ไปเถอะลูกเราไปซื้อนมกันดีกว่า
โอเคค่ะ สงสารเขาจัง
มา ครอบครัวเรามาเลือกซื้อของที่ ซี เจ Express เป็นประจำ เพราะสะดวกอยู่ใกล้บ้านที่สำคัญเขาจัดโปรโมชั่นส่วนลดบ่อยมากๆ ออมเล็ตแล้วแผนกนมมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนู้นไงพ่อเอ็ม
ทุกครั้งที่มาซื้อนมให้ลูกก็ต้องมาซื้อที่ ซี เจ Express ทุกครั้ง เพราะลูกเราอ่ะเขาเลือกไว้แล้ว พิเศษเมื่อซื้อสินค้านมเปรี้ยวดัชมิลล์ นมเปรี้ยวดัชมิลล์ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นมถั่วเหลืองดีน่า ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ครบทุก หนึ่งร้อย บาท รับฟรีทันที นม Dmalt รสช็อกโกแลต ขนาด เก้าสิบมิลลิลิตร ฟรีไปเลย หนึ่งกล่องทันทีนะครับ
Okay.
แล้วเขาก็ได้ของแถมมาด้วย ไซส์ขนาด เก้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยเขาแถมให้ฟรีตั้งสี่กล่องเลย เราซื้อ หนึ่งร้อย บาทอ่ะเขาจะแถมให้เราฟรีหนึ่งกล่องนะ นี่
ได้ฟรีเลยเหรอพ่อเอ็ม
ใช่แล้วเขาแถมมาให้ฟรีๆเลย ออมเล็ตอยากกินเลยไหมล่ะ
ยากค่ะ
ได้นมกินแล้ว นมฟรีอีกต่างหาก โอ้โห
เดี๋ยวรอแม่ขอทานอีกนิดนะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อน้ำให้กิน
พ่อเอ็มเอา Dmalt อ่ะที่แถมฟรีอ่ะเอาให้น้องได้ไหม
ออมเล็ตอยากแบ่งให้น้องเขาเหรอ
ใช่ค่ะน้องเขาน่าสงสารมากเลย
ออมเล็ตเอาไปแกะแบ่งกับน้องเขาแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะออมเล็ตเอาไปแบ่งน้องเขานะคะ น้องน้องเอานมไหม เอาค่ะ พี่ได้ฟรีมาหลายกล่องเลยพี่แบ่งให้นะ
ขอบคุณหนูมากนะ เป็นเด็กดีแล้วก็มีน้ำใจมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยากเอาให้น้องกินแบบหนู ตอนหนูหิวหนูก็เข้าใจความรู้สึกค่ะว่าเป็นยังไง คุณน้ำพี่ กินให้อร่อยนะน้อง Dmalt อร่อยดีแล้วแถมมีประโยชน์ด้วยนะ
อ่าแม่ครับ อันนี้ Dmalt ผมเอา ไว้ให้น้องกินนะครับ นมเนี่ยมีประโยชน์ มีแคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้เด็กด้วยนะครับ แถมยังมีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงประสาทและสมองด้วยนะครับ ฝากให้น้องกินนะครับผม ผมไม่คิดเงินครับ ซื้อมาแบ่งปันเพิ่มพลัง
เจริญนะคะ
ครับ รับไว้เถอะครับ
ขอบคุณมากค่ะ เรามีนมกินแล้วนะลูก ขอบคุณหนูมากนะ
หนูอยากให้น้องกินของดีแล้วมีประโยชน์แบบหนูค่ะ บ๊ายบาย
เติมพลังแบ่งปันกันง่ายๆ ด้วยนม Dmalt นะครับ น้องๆ ก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มและออมเล็ตขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย